จากวิดีโอที่แล้วเราได้เรียนรู้หลักการหรือแนวคิดของการวิเคราะห์ข้อมูล ห้า ขั้นตอนกันไปแล้วนะครับ ตั้งแต่การตั้งคำถาม รวบรวม จัดการ วิเคราะห์ ไปจนถึงการนำเสนอ วันนี้เราจะนำหลักการเหล่านั้นมาเปลี่ยนให้เป็นการปฏิบัติจริงกันครับ และเครื่องมือที่เราจะใช้กันในวันนี้ก็คือเครื่องมือที่ทรงพลัง ยืดหยุ่น และที่สำคัญคืออยู่ใกล้ตัวเราทุกคนมากที่สุด นั่นคือโปรแกรม Spreadsheet หรือโปรแกรมตารางคำนวณอย่าง Microsoft Excel หรือ Google Sheet นั่นเอง หลายคนอาจใช้มันแค่สำหรับการบันทึกข้อมูล หรือบวกลบเลขง่ายๆ แต่วันนี้ผมจะแสดงให้เห็นว่ามันทำอะไรได้มากกว่านั้นเยอะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น สมมุติว่าเราเป็นเจ้าของร้านกาแฟ และนี่คือข้อมูลยอดขายดิบๆ ที่เรามีครับ โจทย์ของเราในวันนี้คือการใช้ Spreadsheet ตอบคำถามสองข้อนี้ให้ได้ เพื่อนำไปวางแผนการตลาด และจัดสต็อกวัตถุดิบต่อไปครับ เมื่อเรามีข้อมูลดิบในมือแล้ว ขั้นตอนแรกของการลงมือปฏิบัติคือการจัดการข้อมูล ให้พร้อมใช้งาน จะเห็นว่าข้อมูลดิบของเราดูยุ่งเหยิงและไม่เป็นระเบียบ เราจะเริ่มจากการ sort หรือจัดเรียงข้อมูล ตามวันที่และเวลาก่อนครับ เพื่อให้เห็นลำดับการขายที่ถูกต้อง จากนั้นเราจะใช้ฟิลเตอร์ หรือตัวกรอง เพื่อกรองดูข้อมูลเฉพาะที่เราสนใจ เช่น ลองกรองดูเฉพาะยอดขายของเมนูลาเต้ หรือกรองดูเฉพาะยอดขายในวันจันทร์ครับ ซึ่งฟังก์ชัน sort และ filter นี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากในการสำรวจข้อมูลเบื้องต้นครับ หลังจากสำรวจข้อมูลแล้วก็มาถึงขั้นตอนการวิเคราะห์เพื่อสรุปข้อมูลครับ หากจะให้เรามานั่งบวกเลขยอดขายของแต่ละเมนูคงไม่ไหวแน่ๆใช่ไหมครับ เราจะใช้เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ซึ่งมีชื่อว่า Pivot Table หรือตารางสรุปผลครับ Pivot Table จะช่วยให้เราสามารถสรุปข้อมูลจำนวนมากให้อยู่ในตารางใหม่ที่ดูง่ายได้ในไม่กี่คลิก เช่นเราสามารถลาก field ที่ชื่อเมนูไปไว้ที่แถว และลาก field ราคาไปไว้ที่ค่า พร้อมกับตั้งค่าให้มันนับจำนวน หรือหาผลรวมของยอดขายในแต่ละเมนู ให้เราโดยอัตโนมัติครับ เมื่อเราได้ตารางสรุปแล้ว เพื่อให้เห็นภาพและนำเสนอได้ง่ายขึ้น เราจะแปลงตัวเลขเหล่านี้ให้เป็นกราฟหรือชาร์ตกันครับ เราจะใช้กราฟแท่งซึ่งจะเหมาะที่สุดสำหรับการเปรียบเทียบข้อมูลเชิงปริมาณ ระหว่างหมวดหมู่ต่างๆ เพื่อดูว่าเมนูไหนขายดีที่สุด และใช้กราฟเส้น ซึ่งเหมาะกับแสดงแนวโน้มของข้อมูลตามช่วงเวลา เพื่อดูเทรนด์ยอดขายในแต่ละวัน นี่ไงครับคำตอบของโจทย์เราชัดเจนขึ้นมากครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลดิบที่ดูซับซ้อนและกระจัดกระจายในตอนแรก เพียงไม่กี่ขั้นตอนด้วยเครื่องมือพื้นฐานอย่าง Spreadsheet เราก็ได้คำตอบที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม เพื่อนำไปตัดสินใจในธุรกิจของเราต่อได้ทันที เช่นจากข้อมูลนี้เราอาจตัดสินใจเพิ่มสต็อกเมนูเมล็ดกาแฟสำหรับอเมริกาโน่ซึ่งเป็นเมนูขายดีที่สุดให้มากขึ้น และอาจพิจารณาจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขายในช่วงวันจันทร์อังคาร ซึ่งเป็นวันที่ยอดขายน้อยที่สุด นี่คือพลังของการประยุกต์ใช้เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น ที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้และทำได้ครับ ทีนี้เราได้ข้อมูลเชิงลึกซึ่งเป็นเหมือนทรัพย์สินที่มีค่าขององค์กรมาอยู่ในมือเราแล้ว คำถามสำคัญต่อไปก็คือ เราจะจัดเก็บและใช้งานข้อมูลเหล่านี้ให้ปลอดภัยได้อย่างไร